น้องเบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีน้องเบล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห่างหายโดนพี่น้อง เอฟ ซี
เติบครับ
แอดเองบ่ได้มาโดนล่ะพี่น้อง มาตามรายเดือนงวดวันที่หนึ่งแล้วก็
ใกล้แล้วล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
ฮะ
มื้อนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้ว
มันนี้ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดฝันดีบ่น้องเบล
ว่าฝัน ฝันดีอยู่เดะ
งวดนี้แม่นบ่
แม่น
งวดว่าหันมีโชคมีหมานบ่ค่อยเลยบ่
เกือบ
สามตัวพุ่นติ
<laughs> เกือบนั่นแหล้ว
โอ้โธ่มื้อนี้อยู่กับน้องเบลพี่น้องหลายคนหลายคนถามหาว่าอั่นห่างหายโดนแท้ว่าซั่นมื้อนี้แอดเองก็เลยมาตามว่าสิมาแต่เช้าเลยพี่น้อง
ครับ อืม
ลอยหน้าลอยหลังลอยหน้าลอยหลังค่ำคือเก่า
ครับ
มื้อนี้ก็ได้
ติดงาน
พอดีมื้อนี้สิมาตามตำเล่าวพร้อม
ครับ อืม
แม่นเด้อพี่น้องแม่นเด้อ
ก็ให้อยู่ในกลุ่มหั้นล่ะ
<laughs> บ่
แม่น ในกลุ่มเจ้าของ
อืม
เปิดกลุ่มตั้งแต่พู้นล่ะ ก็
น้องเบลเปิดกลุ่มนำ
แม่น ก็มีผู้ได้แหน่บ่ได้แหน่จั่งซี้ล่ะ
อืม
ห่าลางเทื่อเราลงไปมันก็ว่าก็หลายเลขเนาะ เขาเจ้าก็จับใส่บ่ถูก
อืม
ถูกบ่เป็นจั่งซี้นะ
อืม วันนี้ฝันไปฝันว่าจั่งใดล่ะ
งวดนี้บ่
อืม
ฝัน คืน มีคืนหนึ่งฝันว่าได้กินข้าว
อืม
กินบักหลาย ตักข้าวกิน พอมาอีกมื้อหนึ่งฝัน ฝันว่าได้ไปหว่านแห ได้ปลาข่อ
ปลาคอ
แม่น แต่ว่าได้ตัวบ่ใหญ่ดอก ได้ตัวพอดีนี่ล่ะ
อืม
หว่านแหได้ตัวเดียว
ว้าย
ใส่ข้องเลย
จับใส่ของพร้อม
แม่น เมือบ้านเลย
ไอ้ยะปลาก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง
ได้ตัวเดียว
ปลาคอติ
แม่น ได้ตัวพอดีกินนี่แหม
อ๋อ
บ่ได้ว่าได้ตัวใหญ่ ได้ตัวน้อย ได้ตัวพอดี
ตัวส่ำแขนนี่แหละติ
ตัวพอดีกิน พอดีจับนี่ล่ะ
มันตัว
จับแล้วหว่าน
อืม
หว่านลงไปเนาะ งม งมบัดนี้ งม ไปพ้อปลาข่อตัวเดียว
อืม
จับแล้วยัดใส่ของเลย กลับบ้าน
งมติ
แม่น บ่ได้หาต่อ
ตัวเดียวขึ้นบ้านเลย
แม่น ตัวเดียวขึ้นบ้านเลย
อ๋อเราฝันพี่น้องเราฝันว่าเราไปงมงมปลาแล้วได้ปลาคอ
แม่น ว่ามื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ ได้ไปบวงสรวงให้เขาเจ้าอยู่ทาง อ่า ทางศรีธาตุ
อืม
ไปบวงสรวง อั่น ปู่เวสหน้าประตูโขงนี่ล่ะ
อืม
เขาเจ้าจุดประทัด จุดประทัดให้ปู่เวสสององค์หน้าประตูโขง
อืมอืม
มันก็เลขบ่ได้ห่างกันหลายเดะ เลขประทัดน่ะ
เรือประทัดนะ
แม่น อ่า องค์แรกสิเป็นเจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
แล้วก็ข้างล่างมันสิเป็นห้าสาม
องค์แรกนะ
แม่น
หรือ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 ว่าจุดเทื่อเดียวแม่นบ่
องค์แรก ขององค์แรกมันสิมี
อืม
อั่น เลข เลขสามตัวน่ะเจ็ดเจ็ดสอง
เออ
ข้างล่างสิเป็นสาม อ่า ห้าสาม
ห้าสาม
แม่น แล้วก็อีกองค์หนึ่ง
อืม
สิเป็นเจ็ดแปดสอง
อืม
กับสี่สาม เนี่ย มัน มันบ่ได้ห่างกันหลาย
บ่ไกลเนาะ
แม่น
เจ็ดแปดสองกับสี่สาม
แม่น แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เจ็ดเจ็ดสอง
กับห้าสาม
กับห้าสาม สี่สามกับห้าสาม
อืม
แล้วก็แปดสองกับเจ็ดสอง
อืม
มันเปลี่ยนกันส่ำนี้ เป็นขึ้นเป็นลงแค่นั้น
เป็นขึ้นเป็นลงเนาะ
ครับ
ขึ้นลงเอาพี่น้อง
แม่น ก็เลยได้มาฝันหั้นล่ะว่า อั่น ได้ไป อั่น หว่านแห
ไปบวงสรวงมาก่อนบ่จังมาฝัน
แม่น ไปบวงสรวงมาก่อน ได้เลขมาก่อนเดะ
อ๋อได้เลขมาก่อนแล้วจังมาฝัน
แม่น ได้เลขมาก่อนแล้วจั่งมาฝัน
มันก็ซ้ำว่าเลขมันเข้าเลยเนาะ
จักแหล้ว
แม่นบ่
แต่ก็ฝันว่าได้กินข้าวเนาะ
เออพอฝันว่าได้กินข้าวแล้วก็มาฝันว่าได้ปลาพร้อมเนาะฝันฝันว่างมปลาคอได้พร้อมเนาะ
ครับ แม่น งมปลาข่อแหล้วได้ ได้ของกลับบ้านเลยตัวเดียว
เลขหางประทัดติ
แม่น เลขหางประทัด เลขหางประทัดก็สิเป็นเจ็ดเจ็ดสอง
แม่นบ่น้องเบล
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสองโอ้เลขงามอีหลีพี่น้อง
กับห้าสาม ประทัด
ห้าสาม
ประทัดอันแรกเดะ
อืม
ขององค์แรก องค์ องค์สีเขียวองค์เนี่ยสิเป็นองค์สีเขียว
สีเขียวติ
องค์สีแดงสิเป็นเจ็ดแปดสอง
เจ็ด
แปดสอง
แปดสองโอ้เลขบ่หนีกันพี่น้อง
กับสี่สาม
กับสี่สามติ
แม่น นี่ล่ะ องค์สีแดง
อืม
ก็บวงสรวงวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดี
เลขมันงามมันงามมันเจ็ดสองนี่แหละพี่น้องเจ็ดเจ็ดสองบ่ว่ามันอันมันอันสัญจรเนาะมันสัญจรเป็นไปได้เบิดได้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี
นี่ถ่ายรูปมาอยู่เดะ เลขประทัด
อืมเดี๋ยวผมถ่ายรูปมาอยู่พี่น้องหาประทัดไปบวงสรวงมาแสดงว่าได้เลขมาก่อนพี่น้องได้เลขมาก่อนโอ้ยนี่นี่นี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แล้วขู่แล้วคนเห็นมาเนาะพี่น้องเลย
ย้านว่าบ่เชื่อนะ <laughs>
เจ็ดเจ็ดสองกับห้าสาม
อืม
เจ็ดเจ็ดสองพี่น้องตาดีป่ะล่ะพี่น้องเออเอา
อืม
ห้าสาม
แต่กี้อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเจ็ดแปดสองกับสี่สาม
โอ้ตัวนี้ชัดพี่น้องตัวนี้เจ็ดแปดสองกับสี่สาม
อืม
ได้หาประทัดพี่น้องเป็นไปบวงสรวงไปมองได้แตบมองหันอาจจะคว้าได้ให้ได้ไป
แต่ว่า วัดนี้ อั่น เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
วัดนี้เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
วัดเนี่ย
แม่น
ห่วยว่ามันสิได้โซ่น้องพระเจ้าบ่
<laughs> วัดนี้เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
วัดเนี่ยติ
แม่น
เขามีคนคนเคยถือรางวัลที่หนึ่งอยู่วัดนี้
แม่น แม่น
เผอิญน้องเบลกับจันต้อมไปบวงสรวงอยู่หัน
แม่น
โอ้เขาไปเป็นพราหมณ์เพิ่นเป็นพราหมณ์พี่น้องแล้วก็ยามมีมีใบมีงานมีการ
ค่ะงานบวงสรวง
ก็ ติดต่อน้องเบลได้พี่น้องโทรมาหาน้องเบลงานบวงสรวง รับงานบวงสรวง เอาวางศิลาฤกษ์
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับพี่น้องเอฟ
อย่าง
ซี บายศรีหรือว่าสิเอาแต่บายศรีเพิ่นไปส่งให้
ค่ะ
ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางของเพิ่นวันนี้เพิ่นได้งานไอ้ได้เลขหางประทัดมา
แม่น
เจ็ดเจ็ดสองห้าสามเจ็ดแปดสองสี่สามเลขบ่ไกลกันเด้
บ่ไกล
แล้วก็เลขงามพอ
เลขขึ้นเลขลงส่ำนั้น
เลขขึ้นเลขลง
ค่ะ
ไปหมองเด็ดห้ยว่ามันมีเฮอยู่ได้พี่น้องเพิ่นบ่ต้องเพิ่นได้ไปบวงสรวงเนาะ
หาไว้โลด จับ จับไว้เบิ่งลอตเตอรี่น่ะ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งคือเขาเจ้า <laughs> แม่น
จะไป เขาเจ้าเคยถือมาแล้ว
วัดนี้แหม
อือหาเขาเป็นไร่ที่สองที่ได้เลยเนาะ
แม่น <chuckles>
สิบ่เฮ็ดจุ่มน้องเบลเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดสองห้าสามสี่สามครับพี่น้องแนวทางน้องเบลว่าวันที่หนึ่งมิถุนาท่านใดที่จะบวงสรวงหรือว่ามีกิจมีงานที่เอื้อนใส่จะโทรหาน้องเบลได้ครับเบอร์โทรน้องเบลอะเบอร์ใดของน้องเบล
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกหนึ่งสอง
ศูนย์แปดแปด
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
หกเก้าสามแปด
หกเก้าสาม
แปด
โอ้ยหกเก้าสามแปดพี่น้อง
ค่ะ
น้องเบลพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโทรหาเพิ่น
เบอร์นี้ก็ขึ้น LINE อยู่
เบอร์นี้ก็ขึ้นไลน์
ค่ะ
ท่านใดสิ add ไลน์เขาหากับเพิ่นกับเบอร์นี้แหละครับพี่น้องไปตำเล่ามื้อนี้ดิ
ตำลาวมื้อนี้บ่
อ่า
ลองนี่แหละ
เอาตัวนี้เห็นปะ
เล่นซุมนี้ลองเบิ่งก่อน
โอ้เลขงามดีเด้อพี่น้องถ้ามีโชคมีหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขูสุขคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องเบลครับแอดจำได้พี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของน้องเบลเป็นเลขหางประทัดเด้อพี่น้องเด้อย้ำเป็นเลขหางประทัดเลขหางประทัดบางนี่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหามีโชคมีหมานเป็นไร่ที่สองกับเป็นได้ได้อพี่น้องส่วนท่านใดที่จะมีงานพิธีกรรม งานบายศรีก็โทรหาน้องเบลครับพี่น้องศูนย์แปดแปดหกหนึ่งสองหกเก้าสามแปดบายศรีเอาจะบายศรีก็ได้หรือว่ามีพามเป็นพามกับเพิ่นก็ไปให้ได้พี่น้องพามกับจันต้อมเดี๋ยวเพิ่นจัดการไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ติดต่อโทรหาเพิ่นได้ส่วนเลขตัวเลขแนวทางวันนี้ครับพี่น้องเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองห้าสามห้าสี่ให้มีโชคมีหมานกันสุขุสุขคนครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมจนจนจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องแอดเองกดพี่น้องอยู่สถานถ้ำพี่ละครับมองกล้องอยู่พี่ละให้มีโชคมีหมานกันสุขุสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ